สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ OTTO USED CAR นะครับผมรถมือสองร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้จะพามาชมนะครับผมนิสสันนะครับ เอ่อ
มาร์ช
อ่า Nissan March นะครับ Nissan March
ปีสองพันสิบเจ็ด
ปีสองพันสิบเจ็ดนะครับ หน้า V นะครับ หน้าตัวใหม่นะครับ
อันนี้เปิดฝากระโปรงไว้นะครับผม
คันนี้ทำอะไรมาบ้างนะครับ นี่
มีล้อสปูนนะครับผม
ล้อ Spoon ขอบ สิบห้า นะครับ แล้วก็ยาง Deestone ปี ยี่สิบสาม นะครับ หนึ่งเก้าห้าห้าห้า อาร์ สิบห้า นะครับ ยางปี ยี่สิบสาม นะครับ ยางใหม่กิ๊บนะครับ สีรอบคัน detail อ่า เงาวับนะครับ สีดำ
สีเดิมๆนะครับ บอดี้บางเฉียบ
ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ Nissan March นะครับ
รถสวยพร้อมใช้งานเลยนะครับ
คันนี้เกียร์ธรรมดานะครับผม เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับ รถหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักนะครับ มาดูห้องเครื่องนะครับ เปิดให้หน่อยครับ อ่า มาดูห้องเครื่องนะครับ ชมไปทีละจุดเลยนะครับ ห้องเครื่องคันนี้บอกได้เลยว่าเดิมเดิมนะครับผมยังไม่เคยทำนะครับ รถ ไม่แสนสี่นะครับ ไม่แสนสี่ แสนสี่หมื่นนะครับ นิ่มๆเลยนะครับ ไม่มีสั่นนะครับ เครื่อง เพจเดิมนะครับเพจเดิม อ่า รอยยิงกาวก็เดิมหมดนะครับ น็อตเครื่องนี่ใสปิ๊งนะครับ ไม่เยิ้มนะครับ ไม่เยิ้ม ดูไหนเกียร์ธรรมดาห้าสปีดนะครับ เดี๋ยวพามาชมภายในนะครับ
กระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับ
คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาก็จริงนะครับ แต่ได้กระจกไฟฟ้านะครับ และแอร์แบ็กคู่นะครับ แอร์เย็นนะครับผม แอร์เย็นนะครับ มาดูเรือนไมล์นะครับ อ่า เรือนไมล์ตัวนี้มีวัดรอบมาให้นะครับผม แล้วก็จอแสดงผลเป็นเล็กๆนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้ากิโลนะครับ เลขไมล์นะครับ วิทยุมีมาให้นะครับ จากโรงงานนะครับ ไม่ใช่ตัวเริ่มนะครับ นี่ กระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับ ออโต้คนขับนะครับผม ลำโพงฟังได้ปกตินะครับ เบาะผ้านะครับผม
แอร์เย็น
เบาะผ้าแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ
สวยๆเลย
เบาะทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ อ่าอันนี้จะมืดๆหน่อยนะครับ มารีวิวช่วงเย็นนะครับ เดี๋ยวพาไปอ่านี่นี่นะครับกระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับ นี่เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับแอร์แบ็กคู่นะครับ แต่เป็นเกียร์ธรรมดาเฉยๆนะครับ แต่ก็ขับมันไปอีกแบบนะครับ เกียร์ธรรมดาเนี่ย อ่า
ภายในก็
โอเคเลยนะครับ ถือว่าสะอาดเลยนะครับผม พาไปดูตอนที่สามนะครับ อ่า ก็ จะมีพวกของใช้นะครับ แต่ว่าจุของได้เยอะนะครับผมก็วางของเป็นประจำนะครับรถขับไปวิ่งนะครับ คันนี้ใช้ขับไปวิ่งในเมืองนะครับ
ประหยัดน้ำมัน
ขับสะดวกสบายดีนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับคันนี้กินอยู่ที่ เฉลี่ยแล้วประมาณยี่สิบโลลิตรนะครับ อาจจะมากกว่านั้นนะครับ อ่านี่พี่เอส วัดลมยางอะไรก็อยู่ครบนะครับซอกในเดิมหมดนะครับ ซอกในเดิมหมดนะครับรถคันนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับ พร้อมใช้งานหมดหน้าเดิมหลังเดิมรถไม่มีชนหนักนะครับคันนี้ภาษีเต็มด้วยนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนนะครับผมครบนะครับจะจัดไฟแนนซ์ก็จัดได้นะครับผมจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ โทรมาคุยรายละเอียดกันได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์เก้าสอง หกห้าศูนย์ ศูนย์สองเก้าสอง นะครับ รถอยู่ร้อยเอ็ดนะครับมาชมตัวจริงกันได้นะครับรถสวยๆ ทักเข้ามาได้นะครับผมที่ช่อง OTTO USED CAR นะครับหรือแฟนเพจ OTTO USED CAR นะครับ อ่า คันนี้เปิดราคาที่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาท ถูกมากนะครับรถปีสองพันสิบเจ็ดนะครับ รถปีสองพันสิบเจ็ดนะครับผมเป็นรถตัวโฉมใหม่นะครับโฉมใหม่แล้วนะครับ โอเคนะครับผมเปิด หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับจัดไฟแนนซ์โทรมาคุยรายละเอียดกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ